และแล้ววันนี้นะคะก็เป็นวันหยุดก็พาเข้ามาที่สวนสัตว์ที่เดิมค่ะ มันเป็นฟาร์มค่ะอยู่แถวมาร์กติดค่ะ ชื่อปาร์คฟิกอลันนะคะ ซึ่งเราก็จะมาเดินทุกเสาร์อาทิตย์ค่ะเพราะพาลูกชายมาปั่นจักรยาน นั่น แกะค่ะ นี่นะคะ ที่นี่ก็จะมีครบค่ะ แกะ แพะ ม้า ผู้นี่ แล้วก็ห่าน เป็ด นก มีครบ
ทำไมเป็นอย่างนั้นน่ะ เชอ เชอเวอร์ ผมทรงอะไรอะลูก ตัดผมทรงนี้ก็น่ารักนะเนี่ยจะให้ข้างข้างหน้าเป็นอย่างเงี้ยทุยทุยทุยแล้วก็ ข้างหลังก็เตียนเตียนทรงผมยุคใหม่ ใช่ไหม ฮึบอุ้ย ทำไมมันยุ่งเหยิงเงี้ย เอาเอาเอาแย่งกันโอ้ยนี่ชนกันนอนโอ้ยเขาชนกันอืมเขาชนกันจริงๆเพราะพวกเขา เอาเขาชนกัน <laughs> เอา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 หนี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  อ่า เอาเอา เอาชนกันเอาชนกัน โอ้ยเขาชนกัน <laughs>
Attention aux cornes, Anthony, recule. Il y a des cornes.
เขาชนกัน จริงๆนะ เขาชนกันเห็นหรือยังว่าเขาชนกัน ชนกันสองตัว เขาสองตัวเขาชนกัน อร่อยอร่อย อ๋อยังชนกันไม่เสร็จดีเหรอคะนั้นน่ะ ชนกันไปไป ไป ฉันชนเธอเธอชนฉันใครยอมใคร ไม่ยอมหรอก เดี๋ยวเหอะมาสามตัวมาชนกันสามตัวเลย เอา ปึ๊บ อ่ะ มา ชนกันต่อ อ้าวเชียร์ ชนกัน ยืนงง ในดงฟาร์ม อ้าวอ้าว พระเอกของเรื่อง ครับ อ้าว เขาเรียกกัน แผลบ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 เขาใช้ เขากินเกลือ แกะกินเกลือ แกะกินเกลือ แกะเช็ดขน แกะเช็ดขนและแกะกินเกลือ อร่อย เกลือมีประโยชน์ คุณค่าสูง มองไปวึบ แกะ เคี้ยว อร่อยจัง ผมมองไม่เห็นอะไรแล้ว ดูสิ ขนปิดตาหมดแล้ว มันหนาวครับ พี่ๆน้องๆ ผมอยากไปซาลอน เพื่อตัดผม ตัวนั้นก็ดำดำ ยืนเหน็บหนาว ตัวแข็งแล้วล่ะสิ <laughs> ดูตัวนั้น เชิดหน้า กับความหนาว ส่วนตัวนี้ ไอ้ย่า มองไม่เห็นอะไรแล้ว ไหนครับ อ้า ผม ผมปิดตา ผมคัน ผมคันครับ ผมก็จะใช้วิธีการคลายคันด้วยการไถกับเพื่อนผมครับ ดูสิ อาบในอ่างพิเศษ อาบอ่างส่วนตัว เธอสบายเหลือเกิน โอ้โห อ่างพิเศษ ดูเพื่อนๆของพวกเธอ โอ้โห อ่างน้ำส่วนตัวของฉัน อือหือ อากาศหนาวฉันไม่กลัวหรอก นั่นสะบัดขน อือหือ
T'as vu? Tu as vu?
ตัวอะไร ใช่กาน่าไหม
Mm.
โอ้ กี่ตัว สามตัว ยืดคอยาว ตัวนั้นสวยจังเลยดูขน
Comment il y a cochon?
อ่ะ
Ah, pourquoi cheval Miani sur la...
ใช่เขาปิดสำหรับโปรเทคตัวแมลงวันลูกมันตอมหน้า ลามุส
หลังจากชมสัตว์เสร็จเราก็มาปีนป่าย กิจกรรมแบบนี้ที่มีให้ในมาติกค่ะ
ว้าว
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องจบแล้วนะคะ และไงพบกันใหม่ในคลิปถัดไปกับภาพน่ารักๆของแม่ลูก น่ารักน่ารักนะคะ โอเคค่ะ เออเข้าอาเปียงโตแม็กซี่บุกุอาทุส